สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ 14 เมษายน 2568 นะคะ พัดมา เที่ยวที่วนอุทยานปราณบุรีค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อันนี้จะเป็นวิว ที่เพื่อนๆบางท่านก็มากางเต็นท์พักผ่อนที่นี่นะคะ ที่นี่บรรยากาศเงียบสงบค่ะ แล้วก็ที่สำคัญชอบที่นี่ตรงที่มีน้องไก่มาต้อนรับตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ของเราเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะค่ะ ตรงนี้รับน้ำหนักได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะพกพามาตลอดเลยนะคะ เวลาเดินทางหรือว่าไปพักผ่อนตามจุดต่างๆค่ะ ตรงนี้ก็จะมีช่องที่ใส่วางแก้วได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รับน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ ตรงนี้นั่งสบายนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็มีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะเป็นน้องไก่ที่เรามาเจอกันตลอดเลยค่ะ น้องจะมาต้อนรับนะคะ นักท่องเที่ยว ที่นี่มีค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มีหลายแบบหลายสีด้วยนะคะ น้องจะเชื่อง แล้วก็ไม่เกเรด้วยค่ะ เวลาเรามีอาหารหรือ ขนมต่างๆ เราก็จะแบ่งให้น้องเขากินนะคะ เขาจะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ มีพ่อแม่ลูกนะคะ หรือว่าจะเป็นบางตัวที่จะมีสีสันหน้าตาแปลกๆ แต่ว่าสวยงามค่ะ ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็แนะนำให้มาเที่ยวกันที่นี่ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เงียบสงบดีนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ไฮไลท์ที่นี่นะคะ ก็คือจะเป็นไปเดินชมดูปูค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ พัดมีเวลาแล้วจะพาเพื่อนๆไปดูปูนะคะ ตรงนี้ปูเขาสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงกดถูกใจนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ กดบันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพัดจะเอาคลิปดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดี